ทักทายสวัสดีพี่น้อง กับอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเช้ามื้อหนึ่งของสาวสว่างคนอีสานพี่น้อง มาเด้อกินข้าว มีข้าวตักข้าวมานำอยู่ <laughs> นี่ก็แกงฟักทองคือว่าแกงบักอึใส่เลือดหมู โอ้เลือดไก่แม่นล่ะพี่น้อง ใส่ไก่ใส่เลือดไก่พี่น้องจ๊ะ สาวสว่างมัน แกงมื้อเช้านี่ แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะพี่น้อง <laughs> มาซิมเบิ่งดูพี่น้องจ๊ะ ซิมเบิ่งอั่น ซิมเบิ่งแกงบักอึกับสาวสว่าง หรือว่าฟักทอง เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ไปตลาด ยังบ่ได้ บ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ไปเอาของใช้ของสอยพี่น้องจ๊ะ หาซื้อของใช้ของสอย ของอั่น ของใช้ในครัวเรือนนี่ล่ะ ก็เลยไปได้ไก่มา กับอั่น บักอึพี่น้องจ๊ะเอามา แกงอ่อมสู่อ้ายกิน สาวสว่างมักมักเลือดไก่สาวสว่างก็เลยซื้อ ซื้อมาอ่อมใส่นำ มื้อเช้านี่อั่นคุณยายก็ อั่น กินข้าวกับอั่น อบกุนเชียงแหน่แล้วก็ ไข่ต้มกับหมก หมกลูกอ๊อดพี่น้อง <laughs> หมกลูกอ๊อด ซื้อมาแต่ตะวันนี่ล่ะ ตะวันก่อนนี่ล่ะพี่น้อง ซิมมึงจะคำมึงดูนี่เลือด เลือดไก่สาวสว่างก็ต้มซะก่อนจั่งเอามาใส่อ่อม ต้มมันเอาเอา เอามาปาดเป็นชิ้นนะฝานเป็นชิ้นแล้วก็ไปต้มน้ำเดือดซะก่อน จั่งเอามาแกงอ่อมใส่บักอึ พี่น้องก็คือสิเฮ็ดกินคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใส่แกงเขียวหวานก็แซ่บอยู่ มีแต่แกงลาวๆพี่น้อง พากันนั้น มีแต่ผู้ขาลำกิน มันจะ เก่าๆเดิมๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าฟ้าวอั่น อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง มันเรียบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อึกับมันดีอยู่บ่อึกับมันดีอยู่ คุณยายก็ฟังวิทยุ หยุดชดเชยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เนาะ สิว่าสาวสว่างมีแต่กินบ่มีข้าวมีน้ำบ่สิว่าล่ะติ ตักกินใส่ข้าวก่อน <laughs> ไปเที่ยวไสแน่น้อพี่น้องเอ้ย วันหยุดหลายมื้อเนาะ สี่มื้อเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคาร <laughs> หยุดหลายมื้อก็ พักผ่อนเนาะพี่น้อง พักผ่อนกับครอบครัว ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ เทิงลมกะท่องหนึ่งพี่น้อง ฝนเด้งใส่ ฝนเด้งใส่ข้าวใส่น้ำแล้วเนาะ มิดมิดคือเก่าพี่น้องเลย มิดมีซีซอง ไก่แจ้คุณยายค่ะเอาไป ไปยาคู พระอาจารย์เพิ่น เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงนกยูง อยู่พู้นวัดสวนทิพย์ธรรมนาคาเพิ่น แกงบักอึพี่น้อง แกงอ่อมบักอึลาวๆ ใส่เลือดไก่ ให้สนิทสนมนิสัยใจคอกันก่อนเนาะพี่น้อง เปิดเทปไลฟ์สด คุยกันก็ดีอยู่ <laughs> ย้านบ่มีผู้เข้ามาเบิ่งปานใดนี่แหล้ว <laughs> เลือดไก่ <coughs> ก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันมันอ่อนแขวดี <laughs> คุณยายคุณยายกับแม่ชีเดี๋ยวบ่กินได้นี่ เลือดไก่ เปิดวิทยุนำ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คันมีเสียงดังเข้าไป คุณยายเพิ่น เฮ็ดเวียก เฮ็ดนำกระด้งเพิ่นเพิ่นก็ฟัง ฟังนิยายคือสมัยแต่กี้เนาะ ผมเริ่มยาวแล้ว ชิ้นละยี่สิบห้าบาทก็เป็นตาซื้ออยู่ แกง <coughs> แกงอ่อมได้หม้อหนึ่งพี่น้อง บักอึ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท ปลูกไว้อยู่ เป็นมันมีเครือมันอยู่ ยายเราปลูกไว้ <laughs> ปลูกเพราะว่าได้ปลูกซื่อบ่คุณยายนี่ เทื่อก็บ่ได้กินหมากปานใดดอก <coughs> ได้เก็บยอดมันอยู่ มันอันนั้นพี่น้อง มัน มันบ่มุกหั้นนะ มันบ่ มันดินบ่ซุ่ม คันเพียรปลูกคักๆนี่ก็สิได้กินหมากอยู่เดะ ใส่ปุ๋ยมันแหน่ ปุ๋ยธรรมชาติ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายอะนะ ชิมเบิ่งตอนไก่กัน อืม ซุมื้อมีแต่ไก่ อั่น ซี พี เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สุกง่ายเวลาอ่อม เวลาปิ้ง คุณยายบ่ค่อยมัก คุณยายมูลน่ะ มักกินไก่บ้าน มีญาติพี่น้อง <coughs> อยู่บ้านโนนสะบันนี่ เพิ่นเลี้ยงไก่ไว้ เพิ่นก็คั่วมาอยู่ <laughs> ขอซื้อเพิ่นคั่ว คั่วมาให้ เที่ยวก่อนก็ได้มาปิ้ง มาปิ้ง ปิ้งถ่าน ก็สุกดีอยู่พี่น้อง ยายก็กินดีอยู่ เที่ยวสองมาก็เอามาปิ้ง ก็บ่กินปานใดบัดนี้ มันต้อง <coughs> เอือบคักๆเนาะพี่น้อง <coughs> มันต้องเอือบเครื่อง มักเอือบ มันจั่งบ่คาวนะ ยายเลามัก อั่น โบราณเลาใส่แต่เกลือ เกลือกับซีอิ๊วหมักใส่ ใหม่ๆเอามาปิ้งก็แซ่บดีอยู่นะ <coughs> ฟ้าวปิ้งฟ้าวนึ่งกินซะเนาะ วันคล้ายวันเกิดพระราชินี สาวสว่างก็บ่ได้ไปจังหันดอก โควิดกำลังระบาด <laughs> โทษโควิดเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เขาบ่ให้ไปซุ่มแซวกัน แนวเราเที่ยวไปโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ ต้องระมัดระวัง บ่แม่นว่าบ่อยากไปไสดอก เมื่อวานคนในตลาดก็ติดโควิด กักตัวอยู่โรงพยาบาลสว่าง สามสี่คืนน่ะว่าซั่น ก็เลยได้ระมัดระวังกันเนาะพี่น้องเนาะ ตักมาเป็นกะละมังก็หมดเนาะสาวสว่างนี่ <laughs> ตักมาเป็นกะละมังก็หมด แล้วว่าย้านอ้วนว่าติ สิไปไสก็เลยส่งย้านๆ <coughs> ไปตลาดก็ไปซื้อ ไปซื้อตะไคร้กับไก่ <laughs> บ่เข้าชุมชนปานใดพี่น้อง จั่งว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ซื้ออยู่โรงขายส่งหั้นนะ ขายส่งไข่ ซื้อแล้วก็ยกขึ้นรถแล้วก็มาโลด <laughs> ปลาทูก็ซื้อด่วน <laughs> ปลาทูก็ซื้อด่วน คันเราบ่เข้าตลาดมันก็มีร้าน <coughs> มันก็มีร้านขายอยู่ อยู่ อยู่นำรายทางนะ อยู่แถวหลังตลาดเก่า จอดซื้อแป๊บหนึ่ง เมื่อวานนี้กินข้าวกับบักม่วงแซ่บแซ่บพี่น้อง ตำบักม่วงสามหน่วยเมื่อวานนี่หมดแอ่งแซง สาวสว่างก็มักกินนี่ล่ะแกงอ่อมจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าคันสิเป็นแกงเขียวหวานก็ใส่กะทิหน่อยหนึ่ง อยู่ดีมีแรงมื้อหน้าก่อน ให้ได้อั่นบักเขือมาก่อน บักเขือ <coughs> ใส่บักเขือ บักเขือเปราะนะบักเขือ คือสิแซ่บเนาะพี่น้อง <coughs> มื้อหน้าให้ได้ไปซื้ออั่นกะทิกับพริกแกงเขียวหวาน ใส่กะทิหลายมันก็บ่แซ่บปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดทรงแกงลาวลาวเราก็แซ่บดีอยู่ ก็มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผิดมีถูก เฮ็ดกับข้าวว่าแต่เราเฮ็ดแบบให้มันสะอาดสะอ้าน กินร้อนช้อนกลาง <laughs> กินผู้เดียวก็ช้อนเดียวนี่ล่ะพี่น้อง บ่มีช้อนกลางดอกสาวสว่างก็ได้ พี่น้องได้หยังกินแหน่น้อนี่ เก้าโมงกว่าแล้วเดะนี่ <coughs> เก้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง เช้าสาวสว่างก็ อั่นต้มข้าวต้มให้ตาจื้น ตาจื้นเป็นอ้ายสาวสว่าง สาวสว่างก็ต้มข้าวต้ม <coughs> ใส่ไข่ คุณยายมูลก็กินอั่นอบกุนเชียง อบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้เลา กับไข่ต้มสอง สองหน่วย <laughs> ไข่ไก่ต้ม แล้วก็หมกลูกฮวกพี่น้อง ซื้อมาสามหมกหมดแล้วบัดนี้ พอดีกินอยู่ อยู่ตลาดก็มีขายอยู่ โตเป็นที่เขาเจ้าใส่ไว้นะพี่น้อง ฮวกเลี้ยง ลางมื้อก็บ่เห็นมา มื้อก็บ่เห็นมาขาย ก็มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ ตาม ตามนี่ละ ตามได้อยู่ได้กินนี่ละ ก็ความเป็นอยู่แต่ละคนก็จั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> แต่แต่ละบ้านแต่ละหลัง ก็สิคือกันนี่ล่ะ ได้มีโอกาสได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้อง ก็ดีใจอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้พูดได้คุยกัน <coughs> ก็ คันมันเห็นก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตาม ติดตามว่าซั่น กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง <laughs> พอได้คะแนนนำหมู่เพิ่นพี่น้องจ้า พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ มื้อนี้กะ สวัสดีจ้า